Hello, my name is ศุภาพิชญ์ น้อยสุวรรณา I am studying in ประถม five slash eight Unit one บทที่หนึ่ง Unit one บทที่หนึ่ง At school ที่โรงเรียน At school ที่โรงเรียน Ruler ไม้บรรทัด Pencil ดินสอ Sharpener กบเหลาดินสอ Eraser ยางลบ Pencil Color สีไม้ Pen ปากกา Scissor กรรไกร Glue กาว Butterfly ผีเสื้อ Strawberry สตรอเบอรี่ Baseball เบสบอล Giraffe จีราเอ้ย Giraffe ยีราฟ Dolphin โลมา Apple แอปเปิ้ล Volleyball วอลเลย์บอล Banana กล้วย Crocodile จระเข้ Tennis เทนนิส Animal สัตว์ Fruit ผลไม้ สปอร์ต กีฬา Can I have a ruler, please? ได้โปรดฉันต้องการไม้บรรทัด Yes, here you are. ได้เลยนี่สำหรับคุณ Thank you ขอบคุณ You're welcome ด้วยความยินดี What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Some students are reading. เด็กๆบางคนกำลังอ่าน What are the Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some students are playing football. เด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some students are in the classroom. นักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What subject have they got? พวกเขาเรียนวิชาอะไร How many students are there in the computer room? มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่ในห้องคอมพิวเตอร์ Some students are going home. นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน What time is it? เวลาเท่าไหร่ Assembly การชุมนุม Uniform เครื่องแบบ Playtime เวลาเล่น เวลาว่าง History ประวัติศาสตร์ Geography ภูมิศาสตร์ ไอ ที เทคโนโลยีสารสนเทศ Office สำนักงาน What have Lisa got on Tuesday afternoon? ลิซ่าทำอะไรบ่ายวันพฤหัสบดี She have got math and history. เธอเรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ What have Jack got on Tuesday morning? แจ็คทำอะไรเช้าวันอังคาร He have got geography and music. เขาเรียนภูมิศาสตร์และดนตรี He have Lisa got a class at a quarter past ten? ลิซ่ามีเรียนตอนเวลาสิบนาฬิกาสิบห้านาทีไหม No, she hasn't. ไม่มี It is playtime. มันเป็นเวลาว่าง Have you got a class at one p m? คุณมีเรียนไหมเวลาหนึ่งนาฬิกา Yes, I have. ใช่ฉันมี No, I haven't. ไม่ฉันไม่มี Has he got history on Tuesday morning? เขามีเรียนประวัติศาสตร์เช้าวันอังคารไหม Yes, he has. ใช่เขามี No, he hasn't. ไม่เขาไม่มี What have you got Wednesday morning? คุณทำอะไรในเช้าวันพุธ I have got history and math. ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ Coat เสื้อโค้ท Put on สวมใส่ Finish จบเสร็จสิ้นเลิก By car โดยรถยนต์ By bus โดยรถบัส By train โดยรถไฟ Always สม่ำเสมอ Sometimes บางครั้ง Never ไม่เคย I always walk to school. ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by car. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus or sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ How does you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร
อืม
I always walk to school. ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by car. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus and sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ ฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ I never walk to school. ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียน How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I sometimes walk to school. บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How do you How do your mother go to supermarket? คุณแม่ของคุณไปตลาดอย่างไร She go by car. เธอไปโดยรถยนต์